สวัสดีเช้าวันพุธที่ 1 กันยายนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ในเบื้องต้นให้เด็กๆฟังคลิปของคุณครูไปก่อนนะคะ เพราะว่าใบงานเด็กๆยังไม่ได้ไปนะคะ เดี๋ยวฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้มารับใบงานในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวันพฤหัสบดีนะคะ พร้อมกับรับนมรับใบงานใหม่ แล้วก็รับเงิน 360 บาทค่าอาหารกลางวันด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปนี้นะคะ เราจะเขียนพยัญชนะไทยตัวอะไรบ้างนะคะอ่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเขียนพยัญชนะไทยตัวลอจุฬานะคะลอจุฬาออกเสียงลอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรหัสของลอจุฬากันนะคะจากคลิปที่ผ่านมานะคะ คุณครูสังเกตว่าเด็กๆเริ่มหัวผิดทางนะคะ เริ่มหัวผิดยังไงเด็กๆไม่เริ่มที่เส้นด้านบนสุดของคุณครู แต่เด็กๆเริ่มที่เส้นที่สองจริงๆถามว่ามันผิดไหมจริงๆมันไม่ผิด แต่คุณครูจะย้ำให้เขียนที่ด้านบน เพราะอะไร เพราะเวลาที่เด็กๆต้องเขียนหนังสือเอง ถ้าเด็กๆเริ่มที่เส้นที่สองเวลาเด็กๆม้วนหัว หัวมันจะออกมาเป็นแบบนี้ สังเกตหลายๆคน หัวตรงนี้มันจะไม่ชนเส้น นี่คือปัญหาของเด็กหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องการม้วนหัวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยต้องย้ำว่าให้เด็กๆจุดที่เส้นด้านบน ถ้าจุดที่เส้นด้านบน เวลาที่เด็กๆม้วนหัวนะคะ เด็กๆม้วนหัวมันจะเป็นหัวกลมเต็มบรรทัดแบบนี้ แต่ถ้าเด็กๆเริ่มที่เส้นที่สองม้วนหัวมันจะไม่กลม มันไม่กลมเพราะอะไร เพราะเส้นนี้กับเส้นนี้ โอกาสที่มันจะชนกันมันยากสำหรับเด็กบางคนนะคะ คุณครูก็เลยแนะนำให้ม้วนหัวที่เส้นด้านบนสุดก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะ ทบทวนเวลาใส่รหัสนะคะคนเหมือนเดิมนะคะ ลูกศรเดินหน้า ลูกศรถอยหลังนะคะจุดที่เส้นด้านบนสุดนะคะจุดลง ถอยหลัง ลงเส้น ตรง ขึ้นเส้น เฉียง ลงเส้น เฉียง แล้วก็ขึ้นเส้นตรง สังเกตลอจุฬาหางยาวคล้ายๆกับฟอฟัน แต่ลอจุฬามีลูกนะคะลอจุฬามีลูกอ่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ จุดที่เส้นด้านบนสุดอ่ะจุด ลง ถอยหลัง ลงเส้น ตรง ขึ้นเส้น เฉียง ลงเส้น เฉียง ขึ้นเส้น ตรง ถอยหลังใส่ลูก แล้วก็มีหางแบบนี้ค่ะ ได้เป็นลอจุฬาลอนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ อีกหนึ่งรอบอ่ะจุดที่เส้นค่ะ จุด ลง ถอยหลัง ลงเส้น ตรง ขึ้นเส้น เฉียง ลงเส้น เฉียง ขึ้นเส้น ตรง ถอยหลังใส่ลูก แล้วก็ใส่หางแบบนี้นะคะ เขียนซ้ำรอยของคุณครูได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เปิดให้เด็กๆดู แล้วก็รอใบงานในวันพรุ่งนี้นะคะ ย้ำอีกหนึ่งรอบ ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันพฤหัสบดีนะคะ ฝากให้ผู้ปกครองนะคะมารับนม รับใบงาน แล้วก็รับเงินค่าอาหารกลางวัน 360 บาทนะคะ เริ่มรับได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนลอจุฬาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ